สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ไปทำงานกันครับ ลุย โอ้โหซ้อนสี่มาด้วย เบียดกันมากไหวไหมเนี่ย นี่เดี๋ยวเราจะไป ทำงานใน กรุงเทพกันนะครับ ก็ห่างกันไม่มากเท่าไหร่ ตอนนี้ผมอยู่ที่แถวม.กรุงเทพ ไปบิดไปรถไม่ค่อยเยอะครับตอนเช้า ก็จะโล่งๆหน่อย นี่เจอฟอร์ซ่าอีก คันแรก torque หนักมาก ผมบอกเลยว่า XADV750 เนี่ย แรง เป็นรถที่แรง torque หนัก ต้นกลางนี่ดิโอ้โหดีมาก ต้นกลางนี่แซงปูดปาดปูดปาดเลยครับ เดี๋ยววิ่งเล่นในดีกว่า เล่นในน่าจะ ทำความเร็วแล้วก็ทำเวลาได้ดีกว่านะครับ ส่วนใหญ่ผมก็วิ่งข้างในนั่นแหละครับ เพราะข้างนอกบางทีมัน รถมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวเลี้ยวเข้าซอยบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย มันก็ จะทำเวลาไม่ค่อยได้ โหดูฟังเสียง เสียงดูดโหด โหดมาก โหดมาก นี่ผมเอากระจกข้างออกนะครับ เพราะว่า มันจะมุดได้ค่อนข้างดีเลย ตอนแรกมาจากโรงงาน ผมมุดไม่ได้เลยครับ เพราะว่ากระจกมันกว้างกว่าแฮนด์ครับ ก็เลยบอกให้เซลล์ก่อนไปรับรถบอกว่าน้องเอากระจก มองข้างออกให้พี่หน่อย จากวันที่รับก็ยังไม่ได้ใส่เลยครับ ยังหาที่ ถูกใจไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อันนี้ก็130บิดไป130แล้ว เสียงลมอาจจะดังนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันไม่มีตัวตัดลม ปกติแล้วเนี่ยผมก็ จะวิ่งเส้นนี้แหละเส้นวิภาวดีครับวิ่งไปทำงานในเมือง แต่ว่ามันไปอีกเส้นหนึ่งได้นะก็คือ เส้นเขาเรียกว่า สะพานใหม่อ่ะ แถวกองทัพอากาศอะไรเงี้ย อันนั้นก็ไปได้แต่ว่ารถติดเยอะมากติดหนักมากเพราะว่าไฟแดงเยอะแล้วก็ แยกเยอะ พวก กองบัญชาการกองทัพอากาศอะครับ แถวนั้นอ่ะก็คือข้าราชการนี่เวลาที่ผมออกนี่คือเวลาที่ข้าราชการเข้างานพอดีเลย มันก็จะติดมากไม่สามารถวิ่งได้ ที่ไฟ กุญแจเตือน เหมือนจะอยู่ไกลไปหน่อยเพราะผมใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกง นี่300 300นะน่าจะใช่300นะZ300 บีหน่อยบีหน่อย อันนี้ผมอยู่เกียร์3เกียร์4แซงมาละ เนี่ยครับถ้าเกิดว่าเอากระจกมองข้างออกอะครับมันก็จะมุดสบายเห็นไหม ไม่งั้นอ่ะคือกระจกมองข้างมันจะสูงเท่ากับรถ พวกรถกระบะรถ Fortuner เลยครับมันก็จะ ชนมันจะไปเฉี่ยวเขาครับมันทำเวลาได้ไม่ค่อยดีก็เลยเอาออกมันซะ ใช้วิธี หันคอเอา <laughs> รถค่อนข้างที่จะติดช่วงเข้าดอนเมืองครับเข้าสนามบินดอนเมืองเนี่ยเส้นตรงเนี้ยช่วงเนี้ยจะติดหนักหน่อย ผมไม่รู้เหมือนกันว่าติดอะไรกัน คือทั้งเช้าทั้งเย็นจะติดมาก แต่พอหลุดตรงนี้ไปก็เบาลงนิดนึงครับพอได้คล่องตัว แซงหน่อยนี่แหมโห torque หนักมาก torque คือดีบิดติดมือตามมือตามใจเลยครับ แต่ว่าอันนี้ผมขับในโหมดสปอร์ตนะคือถ้าเกิดเป็นโหมด standard นะครับ เกียร์มันจะ shift ไวพอ shift ไวแล้วเนี่ยเวลาจังหวะเราจะแซงอะครับ เหมือนกับเราต้องถอนเกียร์ลงแล้วเราค่อยแซงบางทีมันเสียจังหวะไปนิดนึง ผมก็เลยเลือกบางทีโหมด gravel บ้างโหมดสปอร์ตบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสปอร์ตซะมากกว่า ด้วยที่ ผมขับคันก่อนเนี่ยผมขับTRK 502 มา ก็เลยแบบติด ไม่รู้เกี่ยวมาแล้วแต่ว่าผมรู้สึกว่าสปอร์ตเนี่ยคือมันคุ้นมือครับ แต่ torque ก็ยังหนักอยู่ดีหนักกว่า TRK เยอะมากเลยครับแบบคืออีกเท่าตัวก็ว่าได้ครับ เนี่ยจังหวะสมมุติว่าถ้าเกิดเราขับมาเร็วๆอย่างเงี้ยแล้วเราจะเบรกหรือว่า มีรถตัดหน้าเงี้ยคือโหมดสปอร์ตหรือว่าโหมด standard ยิ่ง gravel เนี่ยจะยิ่ง shift เกียร์ลงได้ให้ shift เกียร์ให้ไวมากครับแบบตึ้ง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 มันจะเป็นเสียงเงี้ย กำเบรกหลังเบรกหน้าค่อยๆเลียไปครับมันก็จะ shift ให้ คือเหมือนเป็น engine brake ของมันนะครับ บางทีเราก็รีบๆอะครับแต่ว่าคันหน้าเนี่ยคือเขาก็ขับได้เท่าที่เขาจะขับได้ครับเราก็ต้องหาจังหวะแซง หาจังหวะดีๆครับแล้วก็แซงเข้าไปเราก็สามารถที่จะทำความเร็วไปได้อีกนิดหนึ่ง คือบางทีผมอะก็ไม่ได้อยากขับเร็วหรอกแต่ว่าเวลามันจำกัด ต้องรีบไปสอนรีบไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย
Je cherche un
เนี่ยอย่างจังหวะจะแซงเนี่ยคือ กำลังเครื่องอะครับมันเยอะ มันบิดได้ตามมือเลย torque มันหนัก พอจะแซงปุ๊บเนี่ยบิดปุ๊บไปเลยเนี่ยไปป๊าด แต่แซงไม่ได้เขาไม่ให้แซง <laughs> เนี่ยพอ ขับช้ามาได้ตั้งนานแล้วพอจะแซงนี่โห รถแรงขึ้นมาทันที เนี่ยแซงอ๋อไปแล้วไปก่อนครับ โอ้จอเบรกไม่ทัน ช่องมันอยู่นิดเดียว อันนี้ก็เกือบถึง สุทธิสารแล้วครับ แยกสุทธิสารสถานีดับเพลิงโอ้โดนรถบัสเหยียบ <laughs> โดนแซนด์วิชเลย นี่มาวิ่ง ออกข้างนอกแล้ว เสียงดูดท่อเนี่ยโหดมากครับ อันนี้คือผมใช้ท่อ เทอร์มินะครับ เทอร์มิโนนิ เป็น Black Edition by Carbon โอ้ มองไม่เห็น แต่เขาไม่ผิดนะครับ คือเขาเปิดไฟเลี้ยวมาแล้ว <coughs> ผมมาไวเกิน ในช่วงนี้ครับรถจะติดเพราะว่ามันเป็นไฟแดงด้วยแล้วก็ มันเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสามเหลี่ยมเหรอสามเหลี่ยมดินแดงน่าใช่นะเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมดินแดง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันไปแต่ออกขวานี่ก็จะไปอนุสาวรีย์ ออกซ้ายก็จะไป พวกเส้นพระรามเก้า ทะลุเข้าสุขุมวิทอโศกอะไรเงี้ยได้รถก็เลยเยอะหน่อยเนี่ยทีนี้ผมจะไป ทางพระรามเก้าครับ อุโมงค์ซ้ายขวามือเนี่ยคือขับกันต้องระวังนะเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อย เยอะเลยครับเกิดอุบัติเหตุเยอะ ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ อันนี้ผมจะขึ้นสะพานถ้าไปออกซ้ายมือไม่ได้ขึ้นสะพานเนี่ยจะไปประชาสงเคราะห์ นี่ผมขึ้นสะพาน แล้วก็ลงตรง จะไปแยกพระรามเก้าตรงเซ็นทรัลพระรามเก้าฟอร์จูนอะไรเงี้ยครับ เนี่ยถึงแยกพระราม 9แล้ว <coughs> คือถ้าวันไหนอะครับ โชคไม่ดีก็คือรถติดตั้งแต่แยกพระราม 9จนไอถึงตรง ที่ลงสะพานมาเมื่อสักครู่เนี่ยครับคือติดยาวไปเลยติดหนักมาก ไปถึงอโศกไปถึงสุขุมวิทแยกสุขุมวิทเลยครับ ผมก็จะเปลี่ยนไป ขึ้นสะพานอีกอันนึง แล้วก็ไปลงตรง เขาเรียกว่าเส้นพระราม 9เหมือนกันเนี่ยขึ้นสะพานข้างบนเนี่ย แล้วก็ไปลงมันก็จะไวแล้วไปเข้าเอกมัย ยังไปไม่ได้เขาขยับรถให้ขอบคุณครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเลี้ยวขวาไปก็ จะไปอโศกละ เลี้ยวซ้ายเนี่ยซ้ายมือจะเป็น เซ็นทรัลพระราม 9ครับ ถ้าวันไหนรถติดเนี่ยคือตรงนี้จะติดหนักมากนะครับติดแบบโอ้โหสุดยอดขยับมอไซค์นี่คือแทบจะไปไม่ได้เหมือนกันครับตอนช่วงเช้าเนี่ยแต่ช่วงเย็นนี่คือไม่ต้องพูดถึงนะครับคือช่วงเย็นติด ทุกวันครับทุกวันจริงๆโอ้โหนี่ท่อลั่นมาก <laughs> ท่อลั่นมากลั่นแบบสุดๆลั่นกว่ารถผมเยอะเลย เนี่ยอันนี้ก็ยังดีครับยังพอเคลื่อนตัวได้บ้างนะ ไม่ได้ติดหนักจนถึงขนาด คือขยับไม่ได้อะไรเงี้ย ยังไปได้เรื่อยๆยังไปได้เรื่อยๆมอไซค์นะรถยนต์ก็ยังพอไปได้นะครับ อาจจะช้ากว่ามอไซค์นิดนึง พี่มองทางหน่อยพี่ไม่มองทางข้างหน้าเลย เดี๋ยวเราออกซ้ายดีกว่า น่าจะไวกว่า เอาพี่วิน เบียดผมมาได้ยังไงเนี่ย โอ้โหมาไม่ดูเลย สักแต่ขับไว้รีบอย่างเดียว เนี่ยพอ อันเนี้ยเข้าเขาเรียกว่า เส้นอโศกใจกลางเมืองเลยครับอโศกมิตรทาวน์ ก็อยู่ตรงนี้คืออันเนี้ยเขาเรียกว่าศูนย์ ใจกลางกรุงเทพ รถจะติดมากครับติดเกือบทั้งวันเลยอะ เพราะเนี่ยตรงไปมันไปออกทั้งสุขุมวิทได้ ตรงไปอีกก็จะไปตลาดคลองเตยได้ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปทางนั้นวิ่งตรงผ่านไฟแดงไปเลยอีกประมาณ 2-3 ไฟแดงเนี่ย มันก็เลยติดเยอะเลยครับติดหนักมาก ต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามอไซค์เยอะแก๊ปพี่แก๊ปพี่วินเนี่ยโอ้โหขับกันเร็วมาก เบียดได้เบียดครับเบียดได้เบียดอารมณ์ประมาณนี้ แทรกได้แทรก 6 โมงเช้าถึง9 โมงเช้าครับเลนขวาเห็นไหมที่รถเขาวิ่งอ่ะเลนอีกขวาอีกอันนึงอ่ะ เขาจะเปิดให้ ระบายรถแต่ว่าหลังจาก9 โมงแล้วก็จะเป็น ไป2เลนกลับ2เลนอันนี้คือไป3เลนแล้วก็มา1เลน โอเคมันเนี่ยมาถึงอโศกละแยกอโศก เนี่ยอันนี้ก็จะติดหน่อยแต่ว่าติดไม่เยอะครับ รอสักครู่แล้วเดี๋ยวก็จะได้ไปละ โอ้โห ใส่แมสยังรู้ว่าน่ารัก น่ารักจริงๆ
A few moments later.
แค่เห็นแค่ใส่แมสนะเนี่ยยังรู้เลย ไปไฟเขียวละ ไปบินไปลูกบินได้บินลูกไป The Black Pearl เคยดูไหม โจรสลัด Pirates of the Caribbean The Black Pearl โอ้โห บิดสบายมันมากครับ เนี่ยจะถึงตลาดคลองเตยละ แยกคลองเตย เนี่ยรถจะค่อนข้างติดนิดนึง แต่ว่ามอไซค์ไปได้อยู่ครับ อันนี้คือคนยืนรอวินมอไซค์ไปทำงานกันตอนช่วงเช้า นี่ผมเลี้ยวซ้ายไป โอ้โห ติดมาก แม่เจ้า คือติดอย่างเงี้ยคือขยับไม่ค่อยได้เลยครับ โอ้แล้วแดดแยงตาผมด้วย โอ้โอ้โอ้ โดนเบียด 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 <laughs> เดี๋ยวเราไปขวาดีกว่าครับผมว่า น่าจะไปได้นี้คนนี้เขาจะเลี้ยวซ้ายหรือเปล่า ก็ยังพอไปได้อยู่ โอ้โหถนนเปียกมาก ท่อประปาแตกหรือเปล่า ชุ่มเลยครับ เหมือนฝนเพิ่งหยุดตกใหม่ๆ จริงๆเรามาผิดเลนเราต้องตรงไป โอ้ยล้อปัดไปที นี่เสียงดูดเป็นไง อย่างโหด ผมชอบมากเลยนะตั้งแต่เปลี่ยนท่อเป็นเทอร์มี่มาเนี่ยเสียงมัน ดูโหดดูดุดีแต่ว่ายังเป็นผู้ดีอยู่ ไม่ลั่นจนเกินไปไม่ดังจนเขารำคาญ เราก็ใกล้จะถึงที่หมายปลายทางของเรา ถึงแล้ว ผมก็จะสอนตามคอนโดลูกค้าตามฟิตเนสอะไรเงี้ยครับก็เลยไปหลายที่ขับรถเยอะรถใช้งานนี่คุ้มมาก โอเคเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปไหนยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับผม